อ่าวันนี้มีอะไรกิน
มีขนมจีนอย่างเดียว
ขนมจีน
ใช่
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ขนมจีน
อืมสอดก้าการละยี่ปีการละสิบห้าบาท
กิโลนึง โอ้โห หมดไหม
ไม่เหลือ
หมดไหม
ไม่เหลือ
อ๋อ
ขนมตีนจ้าขนมตีน
งัด
แน่นอนจริง ขนมตีนจ้าขนมตีน ตีนใครบ้างก็ดูเอา
ข่าหมดแล้วเหรอข่า
ฝากกินด้วย
งัด น้ำยาอะไรน้ำยาอะไร
น้ำยาปลา
ปลาเหรอ
กับปลาเนง
ปลานิล
ครับผม
อร่อยนะ
อร่อยเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ช้อน
งัด
กินไม่ไม่ถึงนะห้านาทีเลย
ไม่เยอะไม่เยอะ แค่กิโลนึงไม่เยอะครับพี่น้อง
เอาให้ถ้วยไว้ตักน้ำอืม กระมังกระถางนี่ เออ ไม่เหลือ
น้ำยาซื้อซื้อมาหรือทำเองน้ำยา
ทำเองครับผม
ทำเองเหรอ
ครับผม
ซื้อขนมจีนอย่างเดียว
ใช่
แล้วขนมจีนทำไมไม่ทำอ่ะ
เออ ที่จะลองได้
ขนมจีนนะฮะเวลาเยอะ สองวัน
เออ
ทำกินได้
อืมอืม แล้วน้ำน้ำซดยังไงน้ำอ่ะ
ยกยกยก
ไปก่อนนะครับขอตัวก็เสียบตาม
ช้อนไม่มีอ่ะซดยังไงอ่ะ
เราดูก่อนดิ
เออ
เขาจะกระมานี่
เฮ้ยเฮ้ยหลอด
เออ
เว้ย
อือหือ
หลอด
ยกซดเลยเลย
อย่างบ้านเลย
อือหือ อืม อืม โอ้โหฟังเสียงซดครับ โอ้โห โอ้โห อืม โอ้โหหมดเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย บ๊ายบาย